ท่านพี่น้อง ผู้ที่ร่วมศรัทธา ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ลำดับแรก อยากจะขอชุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้น ให้เรา พี่น้องทุกท่าน ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ได้มาอยู่ร่วมกันณสถานที่อันมีเกียรติ และตลอดจนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว และเครือญาติทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยาน ในการปฏิบัติตามแบบฉบับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราเรียกว่าอันนิกะห์ คือการสมรส เพื่อที่จะให้การใช้ชีวิต คู่บ่าวสาวนั้น ได้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักการศาสนา และเป็นการรักรักษาเกียรติของการดำเนินชีวิตบนดุนยานี้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้บอกว่าซาวะจนีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีชะวาน วะบะนาบีฟีชะวาน ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้สมรส นิกะห์กับฉัน ในเดือนชะวาน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับฉันในเดือนชะวาน หนึ่งในสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบี ในเดือนชะวานก็คือท่านนบีจะสมรสกับท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา และวันนี้เราก็ได้ปฏิบัติตาม แบบฉบับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการ ได้นิกะห์กันในเดือนชะวาน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางกรอบวางรูปแบบ ของมนุษย์ในการดำเนินชีวิต แน่นอนว่า เราทุกคนนั้นจะต้องปฏิบัติตาม สิ่งที่เป็นข้อกำหนดของศาสนาอย่างเคร่งครัด เราจะใช้ชีวิตตามลำพังเราจะใช้ชีวิตโดยที่เราไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่าเราคือผู้ศรัทธา เพราะว่าเรามีอัลกุรอานมีแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดมีดำรัสของพระเจ้า เหล่านี้คือเหตุผลที่จะทำให้ชีวิตเหล่านั้นมีความสุข ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะมินอายาติฮิอัลคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจา ลิตัสกุนูอิลัยฮาวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะห์ จากประการหนึ่งจากสัญญาณต่างๆนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างคู่ครองให้แก่พวกเจ้า นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้พวกเจ้าเหล่านั้นได้มีความสุขนะครับได้มีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นะครับได้สมรสซึ่งกันและกันและทรงให้เกิดความรักใกล้ซึ่งกันและกัน ความรักที่จะนำมาสู่ความเมตตาจะต้องเป็นความรักที่มีการนิกะห์อย่างถูกต้อง ฉะนั้นความเมตตาจะยังไม่เกิด ความเราะห์มัตจะยังไม่ถูกประทานลงมาให้แก่คู่บ่าวสาวแต่เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตคู่ ไม่ได้ถูกดำเนินด้วยกับการนิกะห์อย่างถูกต้อง ฉะนั้นในโองการนี้พี่น้องจะเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺจะทำให้ พวกท่านนั้นมีความรัก และก็มีความเมตตา ความรัก ที่บารอกัตความรักที่ดีย่อมมาจากการนิกะห์ที่ถูกต้อง ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนิกะห์มินซุนนะตี การสมรสนั้นการแต่งงานนั้น เป็นแบบฉบับของฉัน และใครที่ไม่ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของฉันเขาไม่ใช่พวกฉัน นั่นหมายถึงว่า หะดีษบทนี้เป็นการส่งเสริมให้เราทั้งหลายนั้นเมื่อเราเห็นลูกของเรา เห็นลูกสาวเห็นลูกผู้ชายมีความสามารถ และปกป้องเขาให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ที่จะเกิดขึ้นเราก็จงสมรสให้เขา เราก็จงแต่งงานให้กับเขาเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นแบบฉบับ ในศาสนาอิสลาม ท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายามะชะรัชชะบาบ มันิสตะตออะมินกุมุลบะอาฟันยะตะซะวัจ นะครับโอ้คนหนุ่มสาวทั้งหลาย หากคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านมีความสามารถแล้ว ฟันยะตะซะวัจก็จงสมรสจงแต่งงาน ฟะอินนะฮูอะกัฎุลิลบัศรวะอัห์ซะนุลิลฟัรจ เพราะว่าการสมรสนั้นมันจะช่วยให้ คนแต่งงานนั้นผู้ชายและผู้หญิงนั้นลดสายตาลงและเป็นการรักษา อวัยวะเพศของพวกเขา จากตรงนี้เองพี่น้องครับ เรามักจะเห็นในสังคมอย่างมากมายที่เขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นห่วงลูกสาวเขา ไปใช้ชีวิตอยู่กับใครก็ไม่รู้ บอกว่าทำไมไม่จัดการให้มันถูกต้อง แต่งไปแล้วจะมีอะไรกินแต่งไปแล้วจะใช้ชีวิตยังไง แต่เวลาลูกสาวเราไปอยู่กับผู้ชายเราก็ไม่กลัวว่าเขาจะตกนรกว่าเขาจะทำซีนาแต่เรากลับกลัวว่าอะไร แต่งไปแล้วจะทำอะไรกินแต่งไปแล้วเขาจะทำอะไร เรากลับไปกลัวตรงนั้นพี่น้องครับอัลลอฮุรซาก อัลลอฮ์ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพ ฉะนั้นวันนี้เมื่อใดก็ตามที่เรา ยังปล่อยปละละเลยและไม่ให้ความสนใจที่จะปกป้องลูกสาวให้พ้นจากความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมาย พี่น้องครับ เราลองคิดดูว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประทานความเราะห์มัตต่างๆและเมื่อใดก็ตามที่บ่าวของพระองค์ได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาพี่น้องไม่ต้องกลัวจนพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าครอบครัวของเขาจะไม่มีอะไรกิน เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงสมรสให้กับเขาจากชายโสดคนหนึ่งจากบ่าวที่ดีๆนะครับหากว่าเขาเป็นคนขัดสน ยุกนิฮุมุลลอฮ์มินฟัฎลิ อัลลอฮ์ก็จะประทานปัจจัยยังชีพอัลลอฮ์จะให้ความร่ำรวยด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นวันนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีลูกสาวมีลูกชายทั้งหลายเราไม่ต้องกลัว นะครับหากว่าเราจะสมรสแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไร ให้เราปฏิบัติตามหลักการศาสนาให้ถูกต้อง นะครับเราอย่าปล่อยให้เขาใช้ชีวิตโดยที่เขาไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่าชีวิตเหล่านั้นมันจะนำมาซึ่งความหายนะ นะครับและมันก็จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราด้วย ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตุมกะฮุลมารอะห์ลิอารบะอี ผู้หญิงเนี่ยจะถูกสมรสด้วยสี่ประการหะดีษบทนี้พี่น้องมักจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำนะครับนบีบอกว่า ลิมาลิฮาวะลิฮะซาบิฮาวะลิจมาลิฮาวะลิดีนิฮาฟัตัตบิซาติดดีนตะริบัตยะดาก ทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผู้หญิงจะถูกสมรสด้วยกับสี่ประการหนึ่ง ด้วยกับทรัพย์ของนาง สองด้วยกับเกียรติของนางชาติกูลของนาง และก็สามด้วยกับความสวยของนางและประการสุดท้ายด้วยกับศาสนาของนาง แต่ท่านนบีบอกว่า ฟัสฟัสบิซาติดดีนทริบัตยะดาแต่จงเอาผู้หญิงหรือเอาคู่สมรสของเรานั้นด้วยกับคนที่มีศาสนาและมือของเจ้าจะมีโชค พี่น้องครับด้วยกับความ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เวลาคนคนหนึ่ง หรือพ่อแม่จะเลือกลูกสาว ให้ลูกผู้ชายหรือว่าจะเลือกลูกเขยหรือว่าจะเลือกลูกสะใภ้ก็แล้วแต่ สิ่งแรกที่เรามองก็คือความสวย สิ่งแรกที่เรามองก็คือชาติกูล การมีเกียรติการมีฐานะในสังคมการมีตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือทรัพย์สินของเขา อันนี้ท่านนบีบอก แต่ว่าสิ่งที่ท่านนบีสั่งก็คือจงเลือกคนที่มีศาสนา ท่านพี่น้องครับ เรามักจะเห็นในสังคมเรามากมาย นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มชนที่เป็นมุสลิมก็ ที่เกิดขึ้นในทุกสังคม หรือเป็นค่านิยม นะครับ เวลาเราจะเลือกลูกสะใภ้เวลาเราจะเลือก ลูกเขย เราก็จะถามว่าเขาให้เท่าไหร่ เขาเรียกเท่าไหร่เขาตกเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมท่านพี่น้องครับ แต่คำสั่งของท่านนบีบอกว่าฟัสฟัตบิซาติดดีนตะริบัตยะดาก จงเลือกคนที่มีศาสนา แต่สิ่งที่เราถามกันก็คือเขาให้เท่าไหร่ สินสอดเท่าไหร่ เราเคยถามไหมว่าลูกเขยเราละหมาดไหม เราเคยถามไหมลูกสะใภ้เราเนี่ย ละหมาดตรงเวลาไหมออกจากบ้านกุมฮิญาบไหม สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับมันมีค่ายิ่งกว่าสินสอดเสียอีก มันมีค่ายิ่งกว่าสินสอดซะอีกพี่น้องครับ ศาสนา จะนำมาซึ่งความมีเกียรติในสังคม มีศาสนาจะนำมาซึ่งทรัพย์สิน และการเป็นอยู่ที่ดี การมีศาสนาจะทำให้นางมีความสวย เพราะนั่นคือชัยชนะทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือสิ่งที่เป็นประการสำคัญ อย่างมาก นะครับที่อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับเราอย่าไปตามกระแสสังคมอย่าไปมองในสิ่งที่มันเป็นรูปลักษณ์ภายนอกจนกระทั่งเรามองข้ามในเรื่องของศาสนา นะครับเราไม่สนใจว่าเขาจะละหมาดหรือไม่ละหมาดให้เขามีทรัพย์เขาพอให้เขามีตำแหน่งข้าราชการเขาพอไม่ใช่พี่น้องครับศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาเขาเจอบททดสอบเขาก็จะอดทน เวลาเขาทะเลาะกันเขาก็จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ผู้ชายที่มีศาสนา เวลาเขาทะเลาะกับภรรยาเขาจะไม่ทุบตีนาง นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราทั้งหลายนั้นได้รู้ว่าความสำคัญของศาสนานั้นมีความสำคัญมากแค่ไหน และท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกถามบอกว่า อายุมาลินนัตตะคิดทรัพย์สินแบบใดที่เราควรจะมีไว้ครอบครอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลิยัตตะคิดอะฮะดุกุมกัลบันชากิราวะลิซานันซากิราวะซาวญะตันตุอีนูฮุอะลาอัมริลอาคิเราะห์นบีบอกว่าทรัพย์ที่พวกท่านทั้งหลายที่จะมี ไว้ครอบครองก็คือ หัวใจที่รู้จักขอบคุณ ลิ้นที่รู้จักการขอบคุณหัวใจที่รู้จักการขอบคุณลิ้นที่รู้จักการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและภรรยาที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของ อาคิเราะห์ ภรรยาที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของอาคิเราะห์ และภรรยาก็ต้องหาสามีที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของอาคิเราะห์ พี่น้องจะเก่งอะไรก็แล้วแต่ในดุนยาพี่น้องสามารถที่จะ แสวงหาปัจจัยยังชีพได้ทุกอย่าง แต่ถ้าในเรื่องอาคิเราะห์ถ้าเราไม่ได้เราไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องครับมันก็จะเป็นการขาดทุนทั้งคู่ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เมื่อใดก็ตามที่คู่บ่าวสาวมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเหล่านั้นก็จะ รอดพ้นจากไฟนรก และก็อยากที่จะให้เราทั้งหลายได้ตั้งเป็นเงื่อนไขสำคัญเลย สำหรับคู่บ่าวสาว และพ่อแม่พี่น้อง ที่อัลลอฮ์บอกว่ายะอายุลลซีนะอามานูกูอังฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้านั้นจงปกป้องตัวของสู่เจ้าและครอบครัวของสู่เจ้าให้รอดพ้นจากไฟนรก และวันนี้ถ้าเราได้ลูกเขยมา ไม่รู้จักละหมาด ทำมาหากินอย่างเดียวมีความภาคภูมิใจในสังคม แล้วเราฝากเขาไว้กับผู้ชายคนนี้ แล้วเขาจะเอาลูกสาวเราเข้าสวรรค์ได้อย่างไร แต่ถ้าหากว่า ภรรยาไม่เข้าใจศาสนา นะครับก็จะทำให้สามีนั้นมีความยากลำบาก ในเรื่องของการทำงานศาสนาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เป็นองค์การสำคัญในอัลกุรอานที่สั่งเสียกับท่านพี่น้องทุกท่าน และเป็นการเฉพาะสำหรับคู่บ่าวสาวที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อที่จะให้การใช้ชีวิตของเขานั้นรอดพ้น จากสิ่งที่เป็นการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนว่า สิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขและกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตคือความตักวา เมื่อสามีมีความตักวาเมื่อภรรยามีความตักวา ทุกบททดสอบที่เกิดขึ้นพวกเขาเหล่านั้นก็จะอดทนซึ่งกันและกัน พวกเขาเหล่านั้นจะให้อภัยซึ่งกันและกัน ท่านพี่น้องครับแน่นอนว่าเมื่อเขาได้ทำการนิกะห์เสร็จเรียบร้อย ในวันแรกก็จะเป็นความสุข และในวันต่อๆไปก็จะมีแต่บททดสอบ ถ้าหากว่าเขาไม่ยืนหยัด หากว่าเขาเหล่านั้นไม่ปฏิบัติตามหลักการศาสนาการทดสอบจะมายังเขาแน่นอน แต่ผู้ศรัทธาก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้อันเนื่องมาจากว่าเขารู้ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านั้นเป็นข้อเตือนใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เมื่อผู้ชายได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงเมื่อผู้หญิงได้เข้ามาอยู่ในฝ่ายครอบครัวของผู้ชาย เราจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกัน เราอย่า เป็นคนที่เอาตัวเองเข้าสวรรค์คนเดียว วันนี้นะครับเราเห็นสังคมมากมายในสังคมที่ใช้ชีวิตกันอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ นะครับ เราได้ลูกเขยมาเขาละหมาดทุกเวลา แต่พ่อตาไม่ละหมาด ลูกเขยก็ไม่กล้าเตือน หรือบางคนได้ลูกสะใภ้มาเคร่งครัดในศาสนาแต่แม่ยาย ไม่คลุมฮิญาบ ไม่ละหมาด เราต้องช่วยกันพี่น้องครับ เราอย่าดึงเขาไปเหมือนกับเรา นะครับให้เราดึงเขามาในสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเพราะวันนี้สังคมอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่แต่ไม่กล้าเตือนกันในเรื่องของศาสนาถ้าเราไม่กล้าเตือนเราก็ฝากบอกภรรยาเราน้องสาวของภรรยาเป็นยังไง พี่พี่ชายภรรยาเป็นยังไงให้เราช่วยกันเตือนช่วยกันบอก เรามีหน้าที่เตือนเรามีหน้าที่บอกในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ถูกต้องเขาจะรับไม่รับเขาจะได้รับทางนำจากอัลลอฮ์สุดแล้วแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราต้องเตือนกันเราอย่าไปสู่เราคนเดียว ให้พ่อตานั่งชนไก่อยู่ เราอย่าปล่อยให้แม่ยายอยู่คนเดียวโดยที่เขาไม่ละหมาดโดยที่เราไม่เตือน นะครับช่วยกันตักเตือนเพราะนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าจงปกป้องครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนี่คือสิ่งที่เป็นหลักคำสอนศาสนา ก็อยากจะฝากก็อยากจะฝากแก่คู่บ่าวสาวทุกท่านนะครับอยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นหลักคำสอนที่ถูกต้องแน่นอนว่าคนคนหนึ่งที่เขาต้องการแต่งงานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบุรุษคนหนึ่งที่ต้องการจะแต่งงาน ต้องการที่จะลด อารมณ์ของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาและแน่นอนว่า ภรรยาก็จะต้องมีความอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นบททดสอบนะครับท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาผู้เป็นภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่ปลอบใจท่านนบีได้ดีที่สุด ทุกครั้งที่ท่านหญิงคอดียะห์อยู่กับท่านนบีท่านนบีก็จะมีความสุข ตอนที่ท่านนบีได้รับวะฮีท่านนบีมีความกลัวมีความหวาดกลัว ท่านหญิงคอดียะห์ปลอบใจท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นได้เสียใจ พี่น้องครับท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาอิจฉาท่านหญิงคอดียะห์ เพราะอะไรพี่น้องครับ ท่านหญิงรักท่านหญิงคอดียะห์มากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักท่านหญิงคอดียะห์มาก นะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนใครได้เปลี่ยนเนี่ยท่านหญิงคอดียะห์ให้กับฉันอันเนื่องมาจากว่าท่านหญิงคอดียะห์นั้น เป็นสตรีที่ เชื่อฉันในวันที่มนุษย์ทั้งหลายปฏิเสธ เป็นสตรีที่ ช่วยเหลือฉัน ในวันที่พวกเขาต่อต้าน เป็นบุรุษเป็นสตรีที่ ให้ทรัพย์สินแก่ฉันในวันที่ผู้คนตัดขาดกับฉัน และเป็นสตรีที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลูกให้กับฉัน นี่คือท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาที่เป็นผู้หญิงที่ท่านรอซูลุลลอฮ์รักมากที่สุดในบรรดาภรรยาทั้งหมด นี่คือแบบอย่างนะครับฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับได้มีความจำเริญและก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของศาสนาที่ถูกต้องและให้นึกถึงถึงการ อภัยซึ่งกันและกันให้มากๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้ศรัทธาผู้ชาย และก็เมื่อเขาเห็นสิ่งใดไม่ดีของผู้ศรัทธาผู้หญิงหรือเราเห็นอะไรไม่ดีของผู้หญิง นะครับเห็นมารยาทของนางเห็นคำพูดของนางเห็นท่าทางของนางและเราไม่พอใจ ให้เรามองในสิ่งที่เป็นความดีของนางนางอาจจะเหนื่อยในการทำกับข้าวนางอาจจะเหนื่อยในการซักผ้าเลี้ยงดูลูกให้เรามองในสิ่งที่เป็นความดีเราอย่าเอาความดีเราอย่าเอาความผิดแค่เพียง หนึ่งครั้งไปลบล้างความดีหลายๆครั้ง แล้วก็เช่นเดียวกันภรรยาก็อย่าได้ตำหนิสามีนะครับความดีสามีมีมากมายให้เรานึกถึงเราอย่าเอาความผิดแค่เพียงหนึ่งครั้งหรือสองครั้งมาลบล้างในสิ่งที่มันไม่ดีเพราะว่าหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้นางนั้นตกนรกคือการปฏิเสธความดีของสามี เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามนุษย์ส่วนมากที่เป็นผู้หญิงในไฟนรกนั้นคือผู้หญิงที่ปฏิเสธความดีของสามีปฏิเสธแบบไหนล่ะบอกว่า นางบอกว่าฉันไม่เคยเห็นความดีของสามีเลย สามีของฉันไม่เคยทำความดีเลย อันนี้เป็นหนึ่งในคำพูดที่ผู้เป็นภรรยาจะต้องระวังให้มากที่สุดในการครองคู่นะครับ บารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะบัยนะกุมาฟีค็อยรขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ประทานความจำเริญคู่บ่าวสาวในวันนี้และหลังจากวันนี้และขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรวมให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั้นอยู่บนความดีงามทั้งหลาย